สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิศรา สมพาน รหัส 650641 มาจากคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องกระเพาะอาหารและระบบย่อยอาหารค่ะ ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่รวมอวัยวะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรับอาหาร การย่อยโดยแปรรูปอาหารให้เป็นสารอาหารที่จำเป็น และการดูดซึมอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย รวมถึงการกำจัดเอากากอาหารที่ร่างกายไม่ใช้ออกจากร่างกายค่ะ ระบบย่อยอาหารประกอบไปด้วยอวัยวะหลักๆ ดังนี้ 1. ปาก 2. คอหอย 3. หลอดอาหาร 4. กระเพาะอาหาร 5. ลำไส้เล็ก 6. ลำไส้ใหญ่ค่ะ และอวัยวะหลักๆ ในการย่อยอาหารก็จะมี ต่อมน้ำลาย ซึ่งมี 3 คู่คือ ต่อมน้ำลายข้างกกหู ถ้าอักเสบจะมีอาการบวมแดง หรือเรียกว่าคางทูม ต่อมใต้ขากรรไกรและต่อมใต้ลิ้นผลิตน้ำลายลักษณะต่างๆ เข้าสู่ปากได้ค่ะ ตับ เป็นอวัยวะภายในที่มีหน้าที่สำคัญในกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย เช่น การควบคุมปริมาณน้ำตาลกลูโคส โดยเซลล์ตับจะเก็บไว้ในรูปของไกลโคเจน การสลายเซลล์เม็ดเลือดแดง การสังเคราะห์พลาสมาโปรตีน การผลิตฮอร์โมน และการกำจัดสารพิษ และที่สำคัญตับยังเป็นต่อมช่วยย่อยอาหาร โดยผลิตน้ำดี ส่งเข้าสู่ลำไส้เล็ก ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่จัดอยู่ในระบบย่อยอาหารและระบบต่อมไร้ท่อ โดยระบบย่อยอาหารนั้น ตับอ่อนจะสร้างน้ำย่อยที่มีเอนไซม์หลายชนิด เพื่อทำหน้าที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน โดยเอนไซม์เหล่านี้จะถูกหลั่งออกมาและรวมเข้ากับน้ำดีจากถุงน้ำดี ก่อนที่จะเข้าสู่ลำไส้เล็ก ส่วนดูโอดีนัม นอกจากนี้ในระบบต่อมไร้ท่อ ตับอ่อนยังมีการหลั่งฮอร์โมนกลูคากอน ฮอร์โมนอินซูลิน โดยฮอร์โมนทั้งสองมีผลในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ถุงน้ำดีเป็นอวัยวะในช่องท้องเพื่อเก็บสะสมน้ำดีที่ผลิตจากตับ โดยจะส่งน้ำดีผ่านท่อถุงน้ำดีเข้าท่อน้ำดีตับ ท่อน้ำดีใหญ่ ท่อตับอ่อน ก่อนเข้าสู่ลำไส้เล็กส่วนดูโอดีนัม ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการปล่อยน้ำดีออกสู่ทางเดินอาหารค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ และการทำงานของระบบย่อยอาหาร มีอยู่ 2 ขั้นตอนค่ะ 1. การย่อยเชิงกล เป็นกระบวนการทำให้อาหารมีขนาดเล็กลง เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนที่และการเกิดปฏิกิริยาเคมี โดยการบดเคี้ยว รวมทั้งการบีบตัวของทางเดินอาหาร ทั้งนี้ในการย่อยเชิงกล โมเลกุลของอาหารยังไม่เล็กมากพอที่ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ จึงมีการย่อยทางเคมีค่ะ การย่อยทางเคมี เป็นการย่อยโมเลกุลของอาหาร ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ให้มีขนาดเล็กมากพอที่ร่างกายจะดูดซึมเอาไปใช้ได้ โดยการย่อยในขั้นตอนนี้ จะเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างโมเลกุลของอาหารกับน้ำ โดยมีเอนไซม์หรือน้ำย่อยเข้าสู่การเร่งปฏิกิริยา ส่วนเกลือแร่และวิตามินจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายโดยตรงค่ะ
ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ